ครับอ่า วันนี้เราจะมาดูตัว Error Code ของรุ่น วัน เอฟ Series นะ ก็คือโค้ด F สิบหก F สิบหก คือ Shift Level Error Shift Level ก็คือตัวนี้นะครับ คันเลื่อน เดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ อ่าสัญญาณผิดปกติ นะครับ อันนี้เราจะเช็คยังไงนะครับ อ่าจะมาแนะนำการเช็คโดยที่เราไม่ต้องถอดตัว สวิตช์นะครับ ออกมาเช็ค เช็คผ่าน อ่าหน้าจอนะครับอันดับแรกให้เอา ออกมาก่อนนะครับ กดลูกศรคู่กันนะครับ ออกมาที่หน้าจอหลัก อ่าตัวนี้นะครับ แล้วมาเลือกคำว่า Monitor นะครับ อ่าเสร็จแล้วเลือก วี ซี เอ็ม อ่านะครับ หาคำว่า Shift Level นะครับ กดอ่าลงเลื่อนมานะครับ เรื่อยๆ นะครับ Shift Level นะครับ เราจะมาดูสัญญาณว่าเวลาเราใส่เดินหน้าถอยหลังเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณ on off หรือเปล่านะครับ ผ่านหน้าจอนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ถอดอุปกรณ์ออกมาเช็คนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อ่า พี เอส และ T Lock F C Lip Lock Finger ใช่ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะอยู่หัวข้อที่ เอ หนึ่ง สามสิบ สามสิบสอง นะครับ จะมี Shift Level F อ่า ตอนนี้เป็น Off อยู่ Shift Level N เห็นไหมเห็นตัว N นะ เป็น On ก็คือตอนนี้คันโยกอยู่ตำแหน่งกลางนะครับ ก็จะตัว N ก็จะเป็น On นี้พอเราใส่เดินหน้าปุ๊บ สัญญาณต้องเปลี่ยนเป็น On อ่า เห็นไหมครับ อ่า F เป็น On อ่า พอโยกมาตำแหน่งกลาง อ่า N เป็น On นี้จะอยู่ตำแหน่งถอยหลัง แล้วก็กดเลื่อนลงมาทีหนึ่ง อ่ะ เป็น Shift Level R ครับ ใส่ถอยหลัง อ่า เปลี่ยนเป็น On เพราะมีสัญญาณเตือน ถอยหลังดังขึ้น นะครับ อ่ะ ทีนี้แสดงว่าตัว Shift Level ตัวเนี้ยมีการส่งสัญญาณ ปกตินะครับ ไปที่กล่องนะครับ อ่า ถ้าผิดปกตินะครับ มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง on off อย่างเงี้ย on off อย่างนี้นะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คถอดมาเปลี่ยนอุปกรณ์ตัว Shift Level ตัวนี้นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ออกมานะครับ ย้อนกลับอ่าอ่าครับ นี้มันมีโค้ดอยู่นะครับอ่าโค้ดยังอยู่นะครับ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้หนึ่งกรณีเกิดความชื้น จอดรถอ่าตากแดดตากฝน แล้วมีน้ำเข้าไปนะครับ ด้านในระบบนะครับ เวลาใส่เดินหน้าถอยหลังเนี่ย กระแสไฟมันเกิดการ low high มันเลยขึ้นตัว F สิบหก แล้วพอมันแห้งหรือมันหายชื้นแล้วมันก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ แต่โค้ดมันยังอยู่นะครับ เราต้องทำการลบโค้ดนะครับ ลบโค้ดแล้วก็กดลูกศรออกมานะครับ มาเลือกที่ clear all นะครับ เลือก yes กดยืนยันอ่านะครับเราไปเช็ค error code อ่าครับ no alarm history เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิธีการตรวจเช็คโค้ดอ่า F สิบหก ก็คือตัว Shift Level โดยที่ไม่ต้องถอดอุปกรณ์มาตรวจเช็ค เช็คผ่านหน้าจอมีการส่งสัญญาณ on off หรือเปล่านะครับ ถ้ามีการส่งสัญญาณแล้วปกติเราก็แค่เคลียร์โค้ด แต่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีการส่งสัญญาณเราก็เปลี่ยนอุปกรณ์ตัว เอฟ อาร์ Switch ตัวนี้นะครับ โอเคครับเรียบร้อย